ก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นซิมบับเวทั้งหลายแหล่กันด้วยนะ วันนี้คือวันที่ 81 ถึง 100 เลยนะสำหรับ part นี้ part นี้ก็จะเป็น part สุดท้ายของซีรีส์100 วัน คือ ก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ติดตามมาโดยตลอด แต่ part 2นี่ยอดวิวแย่มาก ต้องบอกตรง เดี๋ยวจะมีคลิปรวมไปด้วยนะ ตอนเนี้ยผมก็มาเจอเป็นแมวน้ำผมก็เลยฆ่ามัน เดินทางมาสักพัก ในแผนที่ก็แถวเนี้ยก็น่าจะมีเป็นกล่องสมบัตินะ ก็ขุดเรื่อยๆกันเลย ขุดก็ใช้เวลาขุดนานกันอยู่นะสำหรับก่อนกำลังจะเจอเนี่ย ตอนนี้ก็เจอแล้วมี Heart of Sea แล้วก็ Diamond TNT นี่ครับ ก็ถือจัดว่าเป็นของที่ดีเลย แล้วนั้นก็ออกเรือกันก่อน เจอน้ำว้าปุ๊บ ก็ทำการขับหนี ผมก็ได้ให้โลมาช่วยว่ายน้ำมาส่งถึงรังมังกร อ้าว นี่มันรังมังกรเดิมนี่หว่า ก็ไม่ได้สนใจเลยนะ ก็แค่ลองเดินเข้าไปดูเฉยๆเผื่อมันเป็นรังมังกรใหม่จะได้เติมไวกัน หลังจากนั้นก็ได้เดินทางกลับบ้าน เดินทางมาสักพักก็เจอเป็น Enderman นะ ทุกคนก็กำลังล้อมมันเพื่อที่จะจัดการมันกันเลยนะครับ ตอนนี้มันได้ตายไปแล้วนะ หลังจากนั้นผมได้ทำการนอน ตื่นเช้ามาก็เดินทางกันต่อเลย พร้อมกับซากมังกรที่อยู่กลางทะเล ก็เลยลองลงไปดูน่าจะเป็นมังกรระดับ3นะครับ คือตอนนี้ถ้ากด F3 มันเกิน100วันแล้วเว้ย เพราะมีผู้เล่นบางส่วนครับ เล่นเกินก็100วันจริงๆนะรอบเนี้ย หลังจากนั้นผมก็ได้เจอสิ่งที่เรียกว่ามังกรสายฟ้า Lightning Dragon ผมพยายามจะเดินเข้าไปหามันเพราะผมได้พกอาหารมานะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่กูป้อนไม่เป็นไง กูเลยตายกลับบ้านมา หลังจากนั้นก็เริ่มมาเลยลุย เติมไฟกันเลยนะครับ ตอนนี้ save spawn เตียงไว้ใกล้แล้ว คือสามารถปราบมังกรได้เพียงแค่ใช้หมัด1หมัดนะครับ ไม่ได้1หมัด มีแค่หมัดกับหัวใจนะ หลังจากนั้นแต้มก็ใช้ดาบมังกรหิมะ ฟันมันจนแข็งไปหมดเลย แบบแข็งเลยไม่หดด้วย หลังจากนั้นก็ตีมันรัวๆเลยตายแล้วตายอีกนะครับ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าพวกเราโหดเนี่ยพวกเราตึง หลังจากนั้นน่ะ ก็จะเป็นการต่อสู้สุดท้าย ผมใช้กระดูกตีมันอย่างเมามัน แล้วตอนนี้มันตายไปแล้วนะครับ และในที่สุดอ่ะ ผมก็จะได้เป็นดาบ Lightning Dragon ที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งนาน ซึ่งผมไม่ใช้ดาบมังกรอะไรเลยเว้ย เพราะผมรอแค่ดาบนี้จริงๆนะครับ ก็ สุดยอดไหมล่ะ แค่นั้นแหละ หลังจากนั้นนะก็เดินรอบนี้ หลังจากนั้นน่ะก็ได้เจอเป็นแร่ดีๆอ่ะ เห็นเขาบอกเห็นเพื่อนบอกว่าดีนะ แต่ไม่รู้คือแร่อะไร น่าจะเป็นแร่ที่เอาไว้อัปเกรดดาบมังกรใช่ไหม หลังจากนั้นก็ได้ตั้งหลักพักแรมกันที่นี่ เดินมาสักพักก็เจอเป็นสิ่งที่เรียกว่า ไซคอปนะ ก็พยายามจะสู้กับมันเลย แต่ตอนเนี้ยทุกคนกำลังจะตาย ก็สปิริตความเป็นเพื่อนของพี่ก็สูงกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะ พี่ก็เข้าไปฟันมันทันที ซึ่งโหดจริงๆนะครับพี่กัสเนี่ยก็ฟันมาเรื่อยๆเลยนะ คือมันไม่ได้ทำอะไรพี่นะ เพราะพี่โหดจริงนะครับ หลังจากนั้นพอฆ่ามันตายปุ๊บ ก็เดินทางกันต่อเลย เดินทางการชายหาดนะครับไม่ใช่ชายหาดเดินอยู่ใน biome อะแบบ biome ปกติเลยอะ หลังจากนั้นก็ได้เจอเป็นหมี grizzly กับลูกมันหนึ่งตัวน่ารักใช่ไหมล่ะ น่ารักกันเลย เหลือแค่แม่นะครับเพราะพ่อมันไม่อยู่แล้วต้องใส่ไอ้ว้ากินไปแล้วนะ หลังจากนั้นก็ได้พยายามปีนขึ้นเขานะครับเพื่อที่จะกลับบ้านอันนี้ไม่รู้จะกลับบ้านหรืออะไรนะเพราะภาคสด ลืมไงตัดแล้วก็ลืม หลังจากนั้นก็เดินทางกันเรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะเจออะไรก็ช่างผมได้สัญญากับตัวเองว่าผมจะฆ่ามันได้สิ้นซากซะ หลังจากนั้นก็มาอยู่แถวริมชายหาดแล้วล่ะครับ แต้มได้ทำการวางเรือผมได้ขึ้นเรือแต้มไปแต่แต้มดันว่ายหนีก่อนแต้มลืมผมครับผมเลยต้องว่ายตามแต้มไป หลังจากนั้นก็เริ่มออกเดินทางกันเลยนะ แล้วเมื่อกี้เห็นหอกโคไซดอนไหมแม่ง เดินทางมาสักพักก็เจอเป็นสิ่งที่เรียกว่า บาราโกะ ซันชายนะ ตอนนี้ก็ต้องฆ่าพวกปีศาจฝั่งตรงข้ามนะครับคือมันไม่ใช่ปีศาจมันคือคนป่าตอนนี้ผมก็ได้เข้าไปชิดตัวแล้วแค่ดาบไม้อะผมก็จะฆ่ามันตายอยู่แล้วนะ แต่ตอนนี้ดาบแต้มแรงผมเลยให้แต้มเข้าไปก่อนนะ แต่นี้ก็พยายามฆ่าลูกน้องมันไปก่อนนะครับแล้วก็ไปชิดตัวมัน ตอนนี้นวะก็ตายด้วยน้ำมือของโกรสแล้วดูจากแถบขวามุมล่างได้นะ ตอนนี้บาราโกะก็เสกลูกน้องที่มันจะช่วยฮิวได้มากมายผมเลยต้องเข้าไปจัดการมันนะครับ ตายไปแล้วแค่2ทีก็ตายนะคือมันก็ไม่ได้มันเป็นตัวที่เปราะบางมากเลย และนี้ก็ใช้แค่หมัดนะครับเพื่อที่จะเอาชนะมัน ตายไส้อี โอเคนะครับตอนนี้มันได้ตายไปแล้วผมก็ได้เป็นหน้ากากมาหลังจากที่ของผมหายใน part ที่แล้ว กระเป๋าผมหายแหละเอาง่ายๆที่กระเป๋าผมหาย part ที่แล้วตอนนี้ผมก็ได้คืนมาแล้วนะ ก็ได้ตั้งหลักพักแรมกันที่นี่ต่อเลย ตื่นมาก็เหมือนจะเจอเป็นรังสิ่งที่เรียกว่ารังแมลงนะครับคือมันน่าอ้วกและสยดสยองมากเลยเหมือนแบบคาโบนาร่าแบบผงคาโบนาร่าที่ติดมากับมาม่าเกาหลีนะครับ ตอนนี้มันออกมาแล้วนะน่าเกลียดมาก ด้วยความที่แตมไม่ชอบแมลงแตมเลยพาผมวิ่งทันทีไปเลย
ฝันร้ายชิบหาย
ว้าวว้าว วิ่งกัน
2,000 years later.
ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงบ้านเลยนะครับตอนนี้แต้มได้ครับกระเป๋าให้ผมแล้วนะแล้วก็ครับเป็น Lightning Dragon Sword นะ คือตอนนี้ก็ได้เป็นดาบสายฟ้าของมังกรมาแล้วคือตอนนี้ใครอยากขวางหน้ากูเลยกูได้ลองดาบแน่ ผมก็ได้ลองดาบนะครับ <laughs> คือผมไม่รู้วิธีการใช้จริงๆนะใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยคือผมไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงให้ฟ้ามันไม่ผ่าเข้าตัวผมนะ ตอนนี้ก็กำลังจะทำการออกเรือกันเดินมาสักพักก็เจอเป็นรังไซคอปอีกแล้ว ตอนนี้ก็ มีความจะมืดเข้าไปนะครับอันนี้ไม่ได้มืดของจริงนะง่วงเนี่ย หลังจากนั้นแต้มได้ยิงธนูใส่ลูกตามันตามบอดแล้วแต้มเพื่อนกูโคตรแม่นน่ะ หลังจากนั้นเรามีความคิดว่าตั้งหลักพักแรมกันที่นี่ก่อนดีกว่าเราควรจะนอนหลับนะ ผมก็เลยนอนหลับกับแต้ม น้ำว้าไม่ค่อยเข้ากล้องน้ำว้าเขินกล้อง หลังจากนั้นน่ะผมก็ได้เอาดาบ sword อะตีมันด้วยเป็น lightning ก็แบบสู้กันมันก็กูก็ตาย แล้วเมื่อกี้ดาบเสือกเกือบตกลงไฟแต่ตอนนี้แต้มเก็บทันนะแต่หลังจากนั้นอ่ะ มันจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น คือมันเป็นแบบนี้เว้ยแต้มตายแต่ดาบ แม่งลงสะเก็ดไฟแล้วก็อยู่ข้างกระบองเพชรดาบมันเลยหายไปเลยไอ้กระบองเพชรที่อ่ะ หลังจากนั้นผมได้ตัดสินใจว่าจะฆ่าไอ้เหี้ยนี้ให้สิ้นซากแต่มันก็ตายแล้วล่ะ หลังจากนั้นก็ได้เจอไปสู่ศาลผมเลยเดินเข้าไปกับสแตมพร้อมกับเป็นเปิดดูกล่องว่ากล่องมันจะมีอะไร แต่ข้างในกล่องมันมีเป็นชุดเกราะ enchant แล้วก็ดาบแต่ตอนนี้วิญญาณออกมาทำร้ายผมแล้ว ผมก็เลยใช้ความสัมพันธ์แบบลูกบอลเพื่อที่จะจัดการมัน เดินทางมาสักพักก็เข้าสู่ biome หิมะนะ แต่เห็นนั่นไหม มันคือสิ่งที่เรียกว่ามังกรน้ำแข็งหรือ Ice Dragon มันกำลังพยายามจะฆ่าผมผมเตรียมตัวเติมไว้นะ แต่ตอนเนี้ยมันได้ทำเตียงผมแตกผมก็ต้องพยายามสู้กับมันทางน้ำแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้และตอนนั้นก็คือกูไม่รอดเว้ย แล้วซึ่งมันทำลายเตียงผมไปแล้วมันรู้ฉลาดตอนเนี้ยผมกับแตมก็เหมือนคนที่แบบไม่มีเหี้ยเลยมาที่บ้าน คือก็ต้องไปเตรียมตัวกันใหม่นะคือ ไม่ถึง
2,000 years later.
หลังจากนั้นน่ะก็ได้ไปเจอเป็นสิ่งที่เรียกว่ารามะที่กำลังขี่ช้างอยู่ไม่ใช่มันคือ NPC Villager ที่กำลังจะขายของแต่ตอนนี้ผมฆ่ามาแล้ว หลังจากนั้นน่ะก็ได้เจอเป็นสิ่งที่เรียกว่า Ice Dragon อยู่ในน้ำ ผมก็ได้พยายามจะฆ่ามัน แต่ตอนนี้มันเริ่มงับผมเข้าปากแล้วไงก็ชิบหายเลยครับรออะไร แต่ตอนนี้ดูท่าทางผมจะตายแล้วล่ะ bye bye ลาก่อนบุยบุย หลังจากนั้นน่ะก็ได้ทำการจะเติมไฟทันที แล้วผมก็ไม่ได้เข้าไปชิดตัวมันแล้วผมก็ทำการตายทันที เกิดปุยบุยหลังจากนั้นน่ะก็ได้ไปรับน้ำว้ามาตอนนี้น้ำว้าได้เข้ากล้องแล้วนะตอนนี้ผมก็กำลังใช้ Optifine ส่องตอนมันเข้าสู่ศาลเลย หลังจากนั้นน่ะผมก็กำลังเดินออกเรือกระแตม แบบชิวๆรู้แบบนี้ผมจะใช้พยายามใช้ Optifine ตอนนี้ผมมาถึงที่เนี่ยแล้วก็มีอัศวินรัตติกาลอ่ะมาโผล่มานะครับ ใช้กุญแจเปิดก็เจอเป็นสิ่งที่เรียกว่า skeleton ตอนนี้ทุกคนได้สู้กันอย่างบ้าคลั่งเลยนะเพราะส่วนใหญ่ตัวพวกนี้จะ2ทีก็ตายเลยนะครับ ไม่ใช่เราที่ตายนะคือไม่ใช่ฝั่งนั้นที่ตายคือเราที่ตายตอนนี้หมาป่าได้ออกมาผมเลยทำการสู้ คือตอนนี้ทุกคนตายกันหมดนะครับด้วยความที่พี่เป็นพระเอกนะพี่ก็สามารถข้ามไปได้ หลังจากนั้นนะพี่ได้ใช้ดาบไฟฟ้าของพี่เปิดทางแต่บางทีมันก็ไหม้คนอื่นด้วยนะครับแต่ทุกคนก็เข้าใจนะว่าดาบมันโหดแต่มันต้องแลกกับสิ่งที่แบบแย่ แต่หรือกูใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้หลังจากนั้นได้ขึ้นมาข้างบนนะเจอเป็นสปาวก็ไม่ขุดกันตอนเนี้ย เจอเป็นแมงมุมยักษ์นะครับด้านเหตุการณ์เมื่อกี้ตอนนี้แต้มได้บุกเดี่ยวกับพวกอัศวินนะตอนนี้ผมก็พยายามจะมาขุด spawn หลังจากนั้นนะผมก็ได้แบบ Starburst Stream ใส่พวกเฮียนี่นะเป็นแบบ ข้างหนึ่งอ่ะเป็นดาบ Dragon Fire อีกข้างหนึ่งเป็นดาบ Dragon Ice หรือ Ice Dragon หรือ Fire Dragon ก็ไม่รู้เรียกสลับเปล่า หลังจากนั้นน่ะนวับก็ได้ใช้ลาวาลาดมันนะเพราะมันจะเป็นทางเดียวที่เอาชนะได้อย่างง่าย ตอนนี้เปลี่ยนเป็นดาบสายฟ้าแล้วนะคือดาบสายฟ้าใน Starburst Stream ดีชิบหายเลยกูบอกเลย ถึงแม้เราจะตาย